สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำ ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพรหกชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากได้ฟังราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกพูดออกมา ถังซานก็เข้าใจอะไรบางอย่าง ที่แท้มันต้องการกลายเป็นพระเจ้านี่เอง สัตว์วิญญาณสามารถเป็นพระเจ้าได้ แม้แต่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน เช่นนั้นอายุการบำเพ็ญตบะของมันต้องใช้เวลากี่ปี ถังซานไม่มีเวลาคิดหาคำตอบในเรื่องนี้ มือทั้งสองข้างจับตีศูนย์เทพสมุทรตวัดอยู่กลางอากาศ แขนซ้ายใช้ทักษะควบคุมแรงโน้มถ่วง ส่วนแขนขวามีสายฟ้าพุ่งออกมา แล้วปรากฏวงกลมขึ้น จากนั้นปะทะเข้ากับการโจมตีของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก พลังที่พุ่งออกมาจากหางของมัน และวงกลมของถังซานก็ปะทะเข้าด้วยกันอย่างรุนแรง แสงบนท้องฟ้าก็มืดลง การปะทะกันในครั้งนี้ไร้ซึ่งเสียงเกิดขึ้น ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกพูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะได้เรียนรู้ทักษะบางอย่างจากเทพสมุทรจริงๆ ในตอนนั้นเทพสมุทรได้ใช้ตีศูนย์แทงตาข้าบอดหนึ่งข้าง แต่เจ้ายังไม่ใช่พระเจ้า เป็นเพียงแค่ผู้สืบทอดของเขาเท่านั้น ถังซานกล่าวอย่างใจเย็นว่า ถ้าข้าจำไม่ผิด อายุการบำเพ็ญตบะของเจ้าคงใกล้จะถึงล้านปีแล้ว การบำเพ็ญตบะของสัตว์วิญญาณยากลำบากกว่าพวกเราเหล่าวิญญาจารย์ แต่การที่เจ้าสามารถมาถึงระดับนี้ได้ คงพึ่งพาร่างกายที่แข็งแกร่งของตัวเอง ในการฝึกฝน ด้วยเหตุผลนี้ข้าก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมเจ้า ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกที่เดิมทีจะวางแผนโจมตีต่อ แต่เมื่อได้ยินถังซานพูดเรื่องนี้ เขาก็พูดออกมาด้วยความสงสัยว่า เจ้ารู้ได้อย่างไร อย่าบอกนะว่าเจ้ากลายเป็นพระเจ้าแล้ว ไม่เป็นไปไม่ได้ การปรากฏตัวของเจ้ายังอยู่ห่างไกลจากระดับของเทพสมุทร คำถามของถังซานก่อนหน้านี้ เพียงแค่ต้องการหยั่งเชิงเท่านั้น แต่เมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดออกมาเช่นนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆ โอ้สวรรค์ นี่ข้ากำลังเผชิญหน้ากับสัญญาณระดับล้านปี หากว่าสามารถสังหารมันได้ แล้วจะดูดซับวงแหวนวิญญาณของมันได้จริงไหม ตอนนี้ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเริ่มเข้าใจแล้วจึงบอกว่าเด็กน้อยที่แท้เจ้าก็แค่คาดเดา ถูกต้องการบำเพ็ญตบะของข้าใกล้จะถึงระดับล้านปีแล้ว ยังขาดเพียงขั้นตอนสุดท้ายในการกลายเป็นพระเจ้า ในขณะที่พูดมันก็เตรียมจะลงมืออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นถังซานที่ชิงลงมือก่อน ถังซานเปิดใช้งานความสามารถของกระดูกยานแขนขวา ทักษะมังกรคามสายฟ้ามรกตทันที ในขณะเดียวกัน วงแหวนวิญญาณวงที่เก้าของจักรพรรดิคามสว่างขึ้น แล้วใช้งานทักษะมังกรมรกตเงินคามร่วมด้วย มังกรสีครามขนาดมหึมาปกคลุมถังซาน ซึ่งก่อนจะโจมตี เขาได้กินแมลงวันทองเข้าไป เพื่อเพิ่มพลังการโจมตี การเพิ่มประสิทธิภาพให้กับถังซานไม่ได้มีเพียงเท่านี้ มีแสงเจ็ดสายสีรุ้งพุ่งเข้ามาที่ร่างกายของเขาอีกด้วย นี่คือการสนับสนุนจากนิ่งหลงหลง เจ้าอยากจะตายนักใช่ไหม ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว ร่างกายขนาดมหึมายาวสองร้อยเมตรของมัน เผยให้เห็นถึงความยืดหยุ่นเป็นอย่างมาก จากนั้นเหวี่ยงหางยักษ์โจมตีไปยังมังกรสีครามที่กำลังพุ่งโจมตีเข้ามา หางขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่มังกรสีครามอย่างแรง เกิดเสียงระเบิดจากการปะทะ ทันทีที่หางของมันฟาดเข้ากับมังกรสีคราม มังกรสีครามก็แตกเป็นเสียงๆ แน่นอนถังซานย่อมรู้ดีว่ามังกรสีครามก่อนหน้านี้ไม่สามารถจัดการกับมันได้ แต่เขาก็มีแผนเตรียมไว้แล้ว จากนั้นพุ่งเข้าไป แล้วใช้ตีสูงเทพสมุทรแทงเข้าไปที่หางของมัน ใบมีดทั้งสามใบของตีสูงเทพสมุทรแทงลึกเข้าไปในเนื้อของมัน ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันสะบัดร่างกายไปมาอย่างแรง เพราะต้องการสลัดให้หลุดพ้น ถังซานจับตีสูงเทพสมุทรด้วยมือทั้งสองข้าง ออกแรงกดลงไป แม้ว่าจะไม่มีหัวใจเทพสมุทร แต่มันก็ยังคงเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทร ต่อมาหอกแมงมุมแปดขาสีทอง ยื่นออกมาจากทางด้านหลังของถังซาน แล้วปักเข้าไปในเนื้อของมัน ปลายหอกที่แหลมคมแทงลงไปอย่างไร้ความปราณี จากนั้นเริ่มหลุดกลืนกินพลังของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก พร้อมกับปล่อยพิษออกมา ตอนนี้การที่มันจะสลัดถังซานให้หลุดพ้นยิ่งยากขึ้นไปอีก ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเกิดอาการกระตุก มันจึงตัดสินใจเปิดใช้งานเขตแดนวาฬปีศาจ มีแสงสีครามอมม่วงปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด แต่น่าเสียดาย ไม่ว่ามันจะสะบัดอย่างไร หรือแม้แต่เขตแดนที่เปิดใช้ออกมา ก็ไม่มีผลกระทบใดๆต่อถังซาน เนื่องจากทั่วทั้งร่างกายของถังซาน ถูกห่อหุ้มไปด้วยแสงเทพสมุทร ถังซานเพียงกระอักเลือดออกมา อาการบาดเจ็บนี้เกิดจากการปะทะเข้ากับหางของมันก่อนหน้านี้ จากนั้นหยิบไส้กรอกหนอนคิตตันมากินทันที แม้ว่าจะดูฟุ่มเฟือยไปหน่อย แต่การประหยัดก็ไร้ประโยชน์ ไส้กรอกของอ้าวซือขาทั้งหมดถูกเก็บไว้ในกระเป๋าสมบัติแสนปรารถนา หอกแมงมุมแปดขายังคงดูดกลืนกินพลังของมันอย่างเมามัน ทุกอย่างในตอนนี้กำลังดำเนินไปตามแผนของถังซาน เขารู้ดีว่าราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกแม้จะแข็งแกร่ง แต่ก็มีจุดอ่อน นั่นคือร่างกายที่มีขนาดใหญ่มหึมา ทำให้ไม่สามารถปกป้องดูแลได้อย่างทั่วถึง จากนั้นถังซานใช้ใบมีดของตีสูงเทพสมุทรเฉือนไปที่เนื้อ มีเลือดไหลออกมา แล้วนำขวดสองขวดออกมาบรรจุเลือดสีแดงครามของมัน ในตอนนี้ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว ส่งเสียงคำราม สะบัดหางอย่างแรง ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ ส่งผลให้ร่างขนาดสองร้อยเมตรของมันพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันใดนั้น ร่างขนาดสองร้อยเมตรของมันก็หยุดอยู่กลางอากาศ แล้วค่อยๆหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ถังซานในตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่น จึงถอนตัวออกมาทันที เคลื่อนที่ห่างออกมาหนึ่งร้อยเมตร มือขวาถือตีสูงเทพสมุทร ส่วนมือซ้ายถือค้อนเท้าเทียน แล้วตะโกนว่า เจ้าอ้วนเตรียมตัวให้พร้อม ถังซานย่อมรู้ว่าราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกกำลังจะทำอะไร เขาจำได้ว่าเสี่ยวป่ายเคยบอกว่าสัตว์วิญญาณระดับแสนปีสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ แต่ความแข็งแกร่งโดยรวมจะลดลง ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกพูดขึ้นมาว่า แม้ว่าเจ้าจะสามารถบีบบังคับให้ข้าต้องกลายร่างเป็นมนุษย์ จริงอยู่ความแข็งแกร่งของข้าจะลดน้อยลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจัดการกับเจ้าไม่ได้ เจ้าลองคิดดูว่าสิ่งใดที่ช่วยให้ข้าสามารถเข้าใกล้ระดับล้านปีได้ ทันทีที่พูดจบ ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกขนาดสองร้อยเมตรก็หายไป แล้วกลายเป็นชายวัยกลางคนที่ดูเรียบง่ายแทน รูปร่างสูงสามเมตร มีผมสีน้ำเงินอยู่ทางด้านหลัง สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ เขาสวมชุดเกราะสีม่วงเข้ม ดูแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก ที่ด้านหลังมีอ่างน้ำวนสีม่วงเข้มขนาดมหึมา น้ำวนค่อยๆลอยเปลี่ยนจากตำแหน่งด้านหลังมาอยู่ที่ด้านหน้า แล้วกลั่นตัวเป็นอัญมณีขนาดเท่ากำปั้นติดอยู่ที่หน้าอก อัญมณีชิ้นนี้เป็นสิ่งของล้ำค่าอย่างแน่นอน และที่ด้านในยังมีพลังพิเศษบางอย่างหมุนเวียน เตรียมตัวตายซะเถอะ ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกส่งเสียงคำราม พร้อมกับยกมือขวาขึ้น แล้วปรากฏลูกบอลแสงสีม่วง ลูกบอลแต่ละลูกพุ่งเป้าหมายไปที่ถังซาน ด้วยคลื่นพลังมหาศาล ได้เปลี่ยนท้องฟ้ารอบๆให้กลายเป็นสีม่วงทันที ลูกบอลแสงสีม่วงจำนวนมากกว่าหมื่นลูก กำลังพุ่งตรงเข้าหาถังซาน เหมือนกับฝนดาวตก น้ำสามส่วนฟ้าร้องเจ็ดส่วน นี่คือการคาดการณ์ของถังซาน เกี่ยวกับการโจมตีของลูกบอลแสงสีม่วง หากพวกมันเกิดการปะทะจะระเบิดทันที ลูกบอลแสงสีม่วงเหล่านี้มีชื่อว่าไข่มุกสายฟ้า ถังซานไม่คิดจะหลบหนีแต่อย่างใด ยกค้อนเท้าเทียนในมือซ้ายขึ้น มือขวาตวัดตีศูนย์เทพสมุทรใช้ทักษะพายุปั่นป่วนออกมา ปรากฏวงแหวนสีทองขนาดมหึมาอยู่กลางอากาศ ต่อมาวงแหวนสีทองถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีแดงที่มาจากค้อนเท้าเทียนที่เต็มไปด้วยไอแห่งการสังหาร ตอนนี้ค้อนเท้าเทียนเปิดใช้งานเขตแดนเทพสังหารออกมา ทันทีที่ไข่มุกสายฟ้าปะทะเข้ากับวงแหวนสีทองที่ห่อหุ้มไปด้วยแสงสีแดงมันก็หายไปในทันที มันเป็นไปได้อย่างไร ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกตกตะลึง เพราะเขาใช้พลังอย่างมหาศาลในการสร้างไข่มุกสายฟ้า แต่กลับถูกทำลายได้อย่างง่ายดาย ไม่มีแม้แต่นิดเดียวที่จะเกิดการระเบิด มารส่งเสียงคำรามดังก้อง มีน้ำพุ่งโจมตีเข้าหาถังซาน ราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ ในขณะเดียวกันก็มีแสงสีม่วงคว่ำแน่นเป็นทรงกลม ขนาดยักษ์ล้อมรอบราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลไว้ ในเวลาต่อมา ทรงกลมแยกออกจากการกลายเป็นค้อนยักษ์สีม่วงสองด้าม ขนาดไม่ได้เล็กไปกว่าค้อนเท่าเทียนของถังซาน ถังซานรู้ดีว่าอีกฝ่ายกำลังจะทำอะไร คิดจะต่อสู้ในระยะประชิดอย่างนั้นใช่ไหม เข้ามาได้เลย เพียงชั่วพริบตาราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกก็มาปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงหน้าถังซาน เตรียมใช้ค้อนทั้งสองทุบเขา ถังซานจึงใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพายเพื่อหลบหลีก หมาหงจิ้งเฝ้ามองดูการต่อสู้อยู่ห่างออกไปไม่ไกล เขารู้ดีว่าพลังของตัวเองไม่เพียงพอที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย ถึงเข้าไปก็ไร้ประโยชน์ แม้ว่าถังซานจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่การแสดงออกของเขายังคงดูสงบ ด้วยการสนับสนุนจากนิ่งหลงหลงและทักษะเคลื่อนที่ดุจเงาพาย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะถูกอีกฝ่ายโจมตี ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ดุร้ายออกมา เขายอมรับว่าไม่สามารถทำร้ายถังซานได้ ในขณะที่เขากำลังเคลื่อนไหวไปมา แต่การเหวี่ยงค้อนของเขาแต่ละครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะเปล่าประโยชน์ เพราะการเหวี่ยงค้อนแต่ละครั้งก่อให้เกิดพลังที่มองไม่เห็น กำลังถักทอเป็นตาข่ายขนาดยักษ์ หากเหวี่ยงอีกสามครั้งการสร้างตาข่ายยักษ์นี้ก็จะสมบูรณ์แบบทันที และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ถังซานจะสามารถหลบหนีได้ ในขณะที่ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก คิดว่าตัวเองกำลังจะประสบความสำเร็จในการสังหารถังซาน ทันใดนั้นเองถังซานก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกจ้องมองอย่างว่างเปล่า หายตัวไปอย่างนั้นหรือ มันเป็นไปได้อย่างไร จากนั้นใช้พลังจิตแพร่กระจายสำรวจออกไป การสร้างตาข่ายยักษ์ของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ถังซานจะไม่รู้ได้อย่างไร อันที่จริงเขาใช้พลังจิตของตัวเองสำรวจการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวอยู่ตลอดเวลา ส่วนเหตุผลที่เขาปล่อยให้อีกฝ่ายทำจนเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ก็เพื่อให้อีกฝ่ายสูญเสียพลังให้มากที่สุด ถังซานใช้การอำพรางตัวของทักษะเกราะป้องกันสมุทรไร้ขอบเขต แน่นอนว่าด้วยความแข็งแกร่งทางพลังจิตของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกนั้นต่ำกว่าของถังซาน ย่อมไม่อาจหาร่องรอยของเขาเจอได้ สถานการณ์การต่อสู้กำลังจะเปลี่ยนไปในทันที ถังซานปิดการใช้งานค้อนเท่าเทียน รวมทั้งเก็บหอกแมงมุมแปดขา จากนั้นพุ่งออกมาจากท้องฟ้าราวกับดาวตก พร้อมกับตีศูนย์เทพสมุทรหลบหนีออกมาได้ ผ่านทางรอยแยกสุดท้ายของตาข่ายยักษ์ ในขณะเดียวกันปลดปล่อยจากพันคำหนึ่งเส้น พาหมาของจิ้นที่อยู่ในตำแหน่งนั้นหลบหนีออกมาได้ทันเวลา ก่อนที่ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกจะโจมตีมาถึง ไม่ว่าใครก็คิดว่าหมาของจิ้นคงไม่รอดแน่ๆ แต่ก็รอดออกมาได้จากการช่วยเหลือของถังซาน ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก ดวงตาฉายแววน่ากลัวออกมา หมุนอยู่กลางอากาศ มือขวาเหวี่ยงค้อนพุ่งไล่ตามถังซาน ในขณะเดียวกัน มือซ้ายก็เหวี่ยงค้อนโจมตีไปยังตำแหน่งของนิ่งหลงหลง ที่ยืนอยู่บนหลังของเสี่ยวไป เพราะมันรู้ดีว่านิ่งหลงหลงสำคัญมากแค่ไหนกับความสามารถของถังซาน ถ้าสามารถจัดการกับนางได้ การจะสังหารถังซานก็คงง่ายมากขึ้นไปอีก ค้อนยักษ์ที่กำลังพุ่งโจมตีเข้าหาถังซาน เขาจับตีศูนย์เทพสมุทรด้วยมือทั้งสองข้าง ตวัดอยู่กลางอากาศ ใช้ทักษะพายุปั่นป่วนออกมา ก็สามารถจัดการกับการโจมตีจากค้อนด้ามนี้ได้ จากนั้นถังซานให้หมาของจิ้น ใช้เปลวไฟพญาหงส์ถ่ายทอดเข้าสู่หอกแมงมุมแปดขาที่ด้านหลังของเขา หมาหงจิ้นสร้างเปลวไฟขึ้นมาจากทักษะวิญญาณที่แปด แล้วใส่เข้าไป หลังจากทำเสร็จเรียบร้อย สีหน้าของเขาดูขาวซีด กินไส้กรอกฟื้นฟูสองชิ้น ภารกิจของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นบินลอยออกจากตำแหน่งของถังซาน หอกแมงมุมแปดขาของถังซานกำลังกักเก็บเปลวไฟพญาหงส์ไว้อย่างมหาศาล ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเริ่มโจมตีอย่างจริงจัง ทางด้านไต่มู่ไปและจูจูชิง รอคอยการโจมตีนี้มานานมากแล้ว ซึ่งถังซานก็พอคาดเดาได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จึงให้พวกเขาสองคนคอยคุ้มกันนิ่งหลงหลง พยัคฆ์ขาวโลการปะทะเข้ากับค้อนที่กำลังพุ่งโจมตีเข้ามา ก็สามารถจัดการได้อย่างไม่ยากนัก นอกจากพลังที่ได้มาจากทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธ พวกเขายังได้กินแมลงวันทองเข้าไป ทำให้พลังการโจมตีก่อนหน้านี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนที่อยู่ระดับ เก้าสิบเก้า พรหมยุทธ์สุดขีด ถังซานพูดอย่างเยือกเย็นว่าคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ขณะมองไปยังราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก จากนั้นปรากฏค้อนเท่าเทียนขึ้นอีกครั้ง และระเบิดวงแหวนยานทั้งหกวงที่เหลืออยู่ พร้อมกันในคราวเดียว กลายเป็นแสงสีทองมหาศาล ไหลเข้าสู่ค้อนเท่าเทียน ต่อมาที่ด้านหลังของถังซาน ปรากฏร่างสีแดงเข้มขึ้น พร้อมกับเปิดใช้งานเขตแดนเทพสังหาร ถังซานกำลังใช้ทักษะค้อนพระสุเมรุ ด้วยการระเบิดวงแหวนยานหกวงพร้อมกัน เป็นวงแหวนยานระดับแสนปีสามวง จากนั้นยื่นตีศูนย์เทพศูนย์ออกไป ให้หอกแมงมุมแปดขาถือไว้ชั่วคราว แล้วเปลี่ยนมาจับค้อนเท่าเทียนด้วยมือทั้งสองข้าง พลังจากวงแหวนยานหกวง ถูกบรรจุไว้ที่ค้อนเท่าเทียนนั้น น่ากลัวเกินไปจริงๆราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก ร่างกายสั่นสะท้านเมื่อเห็นการแสดงออกของถังซาน ไม่กล้าแม้แต่จะก้าวไปข้างหน้า ค่อยๆถอยหลังกลับอย่างช้าๆ เพราะมันสัมผัสได้ถึงอันตรายครั้งใหญ่ แล้วเตรียมคิดจะหนี มนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า แม้จะยังดูเด็ก แต่กลับสามารถควบคุมพลังจากการระเบิดวงแหวนยานได้ถึงเพียงนี้ ไม่เพียงแค่ราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกที่ตกใจเท่านั้น เหล่าเพื่อนๆของถังซานต่างมองดูด้วยสายตาที่ตกตะลึงเช่นเดียวกัน ตอนนี้ถังซานเป็นเหมือนเทพปีศาจ แม้แต่ผมและดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีแดงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เมฆที่เกิดจากพลังของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เพราะมันเป็นแสงสีแดงเข้มของถังซาน ผิวน้ำมหาสมุทรที่ด้านล่างก็เปลี่ยนเป็นสีแดง การที่สภาพแวดล้อมเป็นแบบนี้ได้ คงมีเพียงความแข็งแกร่งระดับพระเจ้าเท่านั้น ถึงจะสามารถทำได้ ถ้าไม่ใช่เพราะหอกแมงมุมแปดขาที่อยู่ระดับพระเจ้า ทักษะค้อนพระสุเมรุ ร่างกายครึ่งเทพ และไส้กรอกหนอนคิดต้าน ถังซานเองก็คงไม่กล้าที่จะลองทำเช่นนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้ จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
มีใครชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรแบบเราไหมคะ เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นยาสีฟันของพระจันทร์ยิ้ม อยากบอกว่าเขามีสารสกัดจากสมุนไพรรวมถึง ยี่สิบ ชนิดเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ และปริมาณที่ใช้เท่ากับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ จะบอกว่าเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวบ่อยมาก และชาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ฟันมีคราบเหลือง แต่พอใช้น้องไปนานๆ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่า น้องช่วยลดคราบชากาแฟนะคะทำให้ฟันขาวสะอาดและไม่แสบปากด้วย แถมยังทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น โดยเฉพาะตอนใส่แมส ไม่มีปัญหากลิ่นปากมากวนใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ